เชียร์ของขึ้นเจอเมนแซะเรื่องกอล์ฟซัดโดนฟ้องระวังขำไม่ออก เป็นคู่ที่กระแสจิ้นกำลังมาแรง หลังจากที่เชียร์ฑิฆัมพรและกอล์ฟพิชญะได้ออกมายอมรับเรื่องราวความรักเมื่อ สิบ ปีก่อน ล่าสุดแฟนๆก็ฟินอีกครั้ง หลังได้ย้อนวันวานไปกับทั้งคู่ผ่านช่อง YouTube ของกอล์ฟโดยใน เฟซบุ๊ก กอล์ฟพิชญะได้ออกมาเผยภาพถ่ายของทั้งคู่แต่งตัวย้อนวัยไปเมื่อ สิบ ปีก่อน พร้อมบอกว่ารีบปั่นคลิปอยู่ให้ทันคืนนี้นะครับ รอดูนะ ยี่สิบแปด นาทียาวๆไปครับ แอดเชียร์นี่สิบสี่ ถ้าทันจะเป็นคืนนี้ที่ช่องตอน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที แฮชแท็กย้อนวัยรักแห่งสยาม แฮชแท็กมนรักทางม้าลาย ห้าห้า อย่างไรก็ตามแม้จะมีคนอินและฟินกับมิตรภาพของกอล์ฟเชียร์แต่ก็ดูเหมือนจะมีเกรียนคีย์บอร์ดอีกหลายคนที่ไม่ได้ปลื้มไปด้วย ออกมาคอมเมนต์แซะให้ระคายใจอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ล่าสุดเชียร์ขอแฉและตอบคืนแบบเจ็บๆว่าเอาจริงๆนะ จะโมโหหรือจะขำก่อนดี แล้วก็ช่วยแปลให้ด้วยได้ไหม เขียนไรงง และหลายรอบแล้วนะคนนี้ ถ้าโดนฟ้องระวังขำไม่ออกนะเม้นอะไรให้มันรู้เรื่องนะ ไม่เคยมีความรักดีๆก็ไม่ต้องมาเยอะนะคะ อย่ามาแตะเรื่องคนอื่นมั่วซั่วแบบนี้ ในขณะที่แฟนๆก็โกรธแทน ออกโรงยุให้เชียร์เลิกใจดี และฟ้องร้องซะให้เข็ด หากเพื่อนชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ